สวัสดีครับ พบกับผมกินง่ายๆสไตล์ชายบี Channel ใน YouTube ตอนนี้ผมอยู่ที่ดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้อากาศครึ้มนะครับ น่าจะมีฝนตก หลังจากที่มีลมพัดอากาศเย็นมาประมาณ สองถึงสาม วัน ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสนามบินนะครับ แต่เป็นเขตก่อสร้างสถานีน้ำมันเติมเครื่องบินของท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ เก็บบันทึกเรื่องราวการเดินทางครับ มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ ช่วงนี้โควิด รอบสองมาอีกแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนแฟนคลับทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยแมสนะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับทำความสะอาดครับ เก็บบันทึกเรื่องราวการเดินทางและเอามาฝากให้กับ FC ทุกท่านนะครับ ขอให้รักษาสุขภาพนะครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มฝนน่าจะตกครับวันนี้กรมอุตุพยากรณ์ก็บอกแจ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วันจะมีฝนตก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เป็นห่วงเป็นใยกับ FC ทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ